ห้าเทคนิคขายยางให้ได้ราคา ไม้ยางเป็นผลพลอยได้ เป็นรายได้ที่เราฝากไว้กับธนาคารเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรายได้สุดท้าย ก่อนที่เราจะโค่นยาง เราจะขายไม้ยาง แต่ว่าก็จะมีเทคนิคนะคะว่าทำอย่างไรเราถึงจะขายไม้ยางให้ได้ราคาดี โดยทั่วไปพ่อค้าที่ซื้อไม้ยาง เขาจะมาดูมานับจำนวนต้นในสวนของเราเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ ต้นเล็กคือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หก นิ้ว ถ้าเราใช้สายวัดก็รอบวงประมาณ หกสิบห้า เซนติเมตร แล้วก็ต้นใหญ่คือต้นที่ แปด เมตรขึ้นไป อันนี้จะมีเส้นรอบลำต้นประมาณ เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ อันนี้เขาก็จะดูสองขนาดนะคะ พอดูสองขนาดแล้วเขาก็จะนับว่ามีขนาดเล็กกี่ต้น ขนาดใหญ่กี่ต้น แล้วเขาก็จะประเมินราคาให้เรา ทีนี้หากเราต้องการที่จะขายยางให้ราคาดี เรามาดูห้าเคล็ดลับคืออะไรบ้างค่ะ เทคนิคแรกก็คือ เลือกพันธุ์ยางค่ะ มองที่ว่าพันธุ์ยางเราต้องการพันธุ์ที่ให้น้ำยางเยอะ หรือว่าให้ไม้ยางมากเนี่ยค่ะ เราต้องดู เราต้องเลือกค่ะ จะเป็นคนโลเรว่าได้ทั้งน้ำยางทั้งเนื้อไม้ แล้วก็อันที่สองก็คือขนาดของต้นยาง เราต้องทำยังไงก็ตามให้ต้นยางเราโต บำรุงรักษาต้นยาง ตั้งแต่เริ่ม เริ่มปลูกเลย และเวลากรีดยางก็อย่ากรีดยางต้นเล็กค่ะ รออีกหน่อยค่ะ อย่าลืมคิดถึง คิดถึงปลายทางค่ะ โบนัส เวลาเราโค่นยางนะ ถ้าเราขายไม้ยางได้มาก เราก็ได้เงินเยอะใช่ไหมคะ ได้รายได้เยอะ อันที่สามก็คือจำนวนต้นค่ะ จำนวนต้นยาง อย่าปล่อยให้ต้นยางหลงเหลง อย่าปล่อยให้ต้นยางว่าง ให้ปลูกซ่อมในปีแรกนะคะ ปีที่สองอาจจะปลูกซ่อมได้แต่น้อยมากนะคะ สำคัญคือปีแรกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีผลต่อการขายไม้ยางให้ได้ราคาค่ะ ถ้าไม้ยางเราต้นโตมีจำนวนมากเราก็ขายได้มากนะคะ อันที่สี่ก็คือการตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งอย่าตัดให้มันสูงชะลูดมาก อยู่ที่คาคบอยู่ที่แค่สามเมตรก็พอละ ไม่ต้องไปถึงกับสี่ห้าเมตร ที่อยู่ที่สามเมตรเพราะอะไรคะ เพราะว่าในช่วงที่เปิดกรีดยาง เราจะได้มีสารอาหารที่ได้จากการสังเคราะห์แสงเรามาเก็บไว้ที่ต้น และหลังจากนั้นกิ่งก้านเขาจะร่วงหล่นตามธรรมชาติเองค่ะ เราไม่ต้องไปเสียเงินค่าค่าจ้างเลยนะคะ มันจะร่วงหล่นลงโดยธรรมชาติเองค่ะ และข้อห้าคือการใช้แก๊ส อันนี้ให้เป็นความรู้ค่ะว่าการใช้แก๊สไม่มีผลต่อคุณภาพไม้ยาง ความแข็งแรง แรงทนแรง แรงอัด แรงดึง แรงอะไรเงี้ย ทนได้หมด แต่มีจุดอ่อนนิดเดียวคือความชื้นนะคะ ซึ่งจะเป็นความชื้นที่ทำให้เขามองว่ามีปัญหาเรื่องการอบทำให้ไม้บิดงอได้ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัยสวนยางเอ็กซ์เพิร์ท